ขั้นตอนการแลกรับ FINT Cashback เมื่อลูกค้าส่งคำสั่งซื้อกองทุนที่เข้าร่วม FINT Cashback สำเร็จ คลิกกลับไปหน้าแผนจะมี pop-up สำหรับ FINT Cashback แสดงขึ้นมา ให้ลูกค้าทำการคลิกแลกเลย กรณีที่ pop-up สำหรับ FINT Cashback ถูกปิดไปหรือไม่แสดง ลูกค้าสามารถเข้าทาง FINT Wallet และเลือก FINT Cashback และดำเนินการขั้นต่อไปได้ นอกจากนี้ ดี ซี เอ ก็สามารถแลก Cashback ได้ เพียงแค่ต้องมากดแลก Cashback วันที่กองทุนตัดบัญชีธนาคารสำเร็จ ลูกค้าจะพบว่ามีคำสั่งซื้อกองทุนที่แลก FINT Cashback ได้แสดงอยู่ด้านบนสุด จากนั้นให้คลิกแลก FINT Cashback ระบบจะคำนวณจำนวนการใช้ FINT สำหรับการได้รับ Cashback ให้อัตโนมัติ หากไม่ต้องการใช้ระบบคำนวณ ลูกค้าสามารถเลือกจำนวน FINT ที่ต้องการใช้ตามต้องการ โดยคลิกแก้ไขการใช้ Cashback เมื่อเลือกเสร็จแล้วกดยืนยันการแลก FINT และใส่รหัสพินหกหลักเพื่อยืนยันทำรายการ คลิกรับทราบสำหรับการแลก FINT Cashback สำเร็จ ลูกค้าจะกลับไปหน้าหลักของ FINT Cashback ซึ่งจะมีการแสดงในรูปแบบดังนี้ ยอดเงินลงทุนที่แลกรับ Cashback ไปแล้ว เทียบกับวงเงินลงทุนสูงสุดที่สามารถรับ Cashback ได้ในวันนี้ กรณีหลอดพลังเต็มหมายความว่า ลูกค้าได้รับ Cashback คุ้มค่าที่สุด จากการแลกใช้ FINT ในวันนี้แล้ว หากหลอดพลังไม่เต็มหมายความว่า วันนี้ลูกค้ายังสามารถลงทุนเพิ่มตามส่วนต่าง เพื่อให้ได้รับ Cashback เพิ่มขึ้นได้ ลูกค้าจะได้รับ Cashback ในรูปแบบของกองทุน K-Cash เข้าไปยังแผนการลงทุน โดยเงื่อนไขในการได้รับ FINT Cashback มีดังต่อไปนี้ ลูกค้าแลก FINT Cashback วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ของเดือน จะได้รับ Cashback ภายในวันที่ สิบหก ของเดือนถัดไป ลูกค้าแลก FINT Cashback วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ของเดือน จะได้รับ Cashback ภายในวันสิ้นเดือนของเดือนถัดไป นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถยกเลิกการแลก FINT Cashback โดยเข้าจาก FINT Wallet โดยลูกค้าต้องยกเลิกภายในวันที่แลก Cashback เท่านั้น ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ คลิกยกเลิกการแลก คลิกยืนยัน คลิกรับทราบ การยกเลิกการแลก FINT Cashback สำเร็จ